ส่งให้เดี๋ยวส่งให้ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาเรื่องคุ้มครองแรงงานสาธารณสุขหรือเรือนจำ ไม่ใช่ อันนี้โรงงาน
โรงงานพลาสติกอะไรอ่ะ
เออใช่มันเป็นต้องเพื่อนเพื่อนเข้ามาอยู่ใช่
มันมีอันไหนที่พอจะเก็บน้ำได้
ที่เดียวนึงใช่ครับตักเลย
เดี๋ยวจะลงอะไรเมื่อไหร่ก็
ที่เอาขวดไปเก็บ
ที่รอ
ทางกรมอนามัยเนาะ
ส่งแล้ว ไม่เป็นไรครับ ไม่
ที่ส่งไปเป็น
อะไรนะครับ นี่มันสั่งต้มอ่ะ
อ๋อทางต้ม นี่
ถ้าเป็นน้ำบริโภคอ่ะมันห้ามห้ามใส่ถุงห้ามันติด
ปลายปลายนะปลาย
แล้วมันจะปนเปื้อนในน้ำแข็งไหม
ไม่ปนนั้นอันนี้มันลงน้ำแข็งมาจากศรีราชาแค่มาขึ้นตรงนี้ เรียกพี่มอสพี่มอสเรียกพี่มอสอยู่ไหน เพราะว่าเรา
ใช่สวัสดี
เราเราไปที่เซ็ตดีกว่า
อันเก็บบรรยากาศ
น่าจะเป็นอะไร ตัวเลขมันไม่นิ่ง
ใช่